สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับช่องเสาหลักคางุระแดนนะแป๊บหนึ่ง เสียงรบกวนจาก YouTube เมื่อกี้นะครับ ครั้งนี้ครับเราจะมาเปิดท่องขุม Facebook นะครับ เพื่อไปดูผลงานของพี่หมูไตรภัคสุภวัฒนา <laughs> พี่หมูไตรภัคสุภวัฒนา โอ้ยอีกแล้วพูดผิดอีกแล้ว พี่หมูไตรภัคสุภวัฒนานั่นเองตบมือเร็ว ครับ เข้าสู่ท่องขุม Facebook กันต่อ ต้องไป แชร์โพสต์ไตรภัคก่อนมาอีกแล้วปากครับ ป่ะ
ปิดเสียงทำไมอะพี่
เปล่าไม่ปิดไม่ปิด
ไปไป ไตรภัคสุภวัฒนานะครับ โอ้ แคปชั่น อัปเดต แล้วผมก็อ่านไม่ออกอีกก้าวใจนะ นะ ตามไป ดับเบิลยู ดับเบิลยู จุ ดูนะ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เว็บ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เฟซบุ๊กคอม พัก แล้วอะไรเนี่ยสวยงามมากเลยนะครับสำหรับปฏิทินการรูปวาดแบบนี้ เอ่อตอนนี้ อืม ไปไปโพสต์ต่อไปนะครับ แต่แคปชั่นจากไตรภัคสุภวัฒนาอีกแล้ว เมื่อนำภาพไปใส่กรอบขอบคุณจ้าขอบคุณจ้าของ ภาพ ภาพน้องการ์ตูนภาพ น้องตูน โอ้สุดยอดสวยงามไปเลยนะครับไปดูคอมเมนต์กันก่อนนะครับ สวยมากเลยครับแล้วพี่หมูก็ตอบมา ให้ <laughs> แจ่มเลยเพ่ จับด้วยเออเท็ดดี้เนี่ย จามส์ so cool นะครับ ไป โพสต์ต่อไปจากไตรภัคสุวัฒนาแคปชั่นมาแล้วจ้าตอนรับเดือนแห่งความรักกำลังจะมาถึง และภาพโปสเตอร์ปริ้น โปสการ์ดวาดเมื่อยี่สิบชิ้น วงเล็บสี่คูณหก นิ้ว และภาพปริ้น จำนวนสิบสี่ภาพภาพโปสเตอร์ใบราคาห้าร้อยเก้าสิบบาท ภาพปริ้นแผ่นละ สองพันห้าร้อย บาทในเซ็ตโปสเตอร์และภาพปริ้นแถมสติกเกอร์ เตอร์พิเศษ แนบให้ไปให้ด้วย จากหนังสือเจ้าของหมายเลข ค่ะปิ้นหันแล้ว หมายเหตุสิครับโปการเพนมือแอบสิ่ง ดูรูปค่าสนใจซื้อขอบคุณครับพักพักเองดีพักเอง นะครับ จากไตรภัคสุ จากไตรภัคสุวัฒนานะครับ จากไตรภัคสุภวัฒนานะครับ อัปเดตช่วงเย็นไปหลายตัวแล้วนะ
พัดลมพังเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ ว่าภาพนี้ก็อ๋อยัง นะปฏิทินสวยงามมากเลย ไตรภัคสุวัฒนาอีกแล้ว มาแล้วจ้า ต้อนรับเดือนแห่งความเออ ก็จริง มานะครับ อี พี นี้นะครับท่องขุม Facebook นะครับก็จะมา ท่องขุมของไตรภัคสุภวัฒนาโดยเฉพาะนะครับเพจของไตรภัคสุภวัฒนานะหรือ หรือ พี่หมูนั่นเองนะครับ ก็ขออนุญาต พี่หมูด้วยนะครับที่ขอลงคลิปในวันนี้นะครับใน Facebook วันนี้ นะครับป่ะไปดูโพสต์ต่อไปจากไตรภัคสุภวัฒนา เก็บภาพร้านแฮมเบอร์เกอร์ สาขา มาให้ชมรับผมได้ไปร่วม ภาพแห่งสาขานี้มาเก็บคุณหน้าตาแล้วจะแค่อ่านแค่ส่วนต้นนะขี้เกียจอ่านด้วยซ้ำ พรุ่งนี้เที่ยงเจอกัน คลิปนะครับดูคลิป <laughs> เฮ้ยพี่พี่ พี่หมูทำคลิปได้ไงอะ มาแล้วกับซองใส่แท็บเล็ตสีสัตว์และสีสันจัดจ้านของพี่หมูไตรภัคสุภวัฒนา พี ยู ซี เค พักสวยงามมากใครอยากเป็นเจ้าของ ทักทะทักไปได้เลยจ้า ปัจจุบัน เออ ก็จริงไปหน่อยครับพี่หมู นะ กิฟต์อีกแล้ว นะ ศุกร์พรุ่งนี้เที่ยงตรง ยี่สิบแผ่น นี่นะครับ ดูวิดีโอกันเป็นวิดีโอเงียบโอ้เป็นรูปหัวใจนะเป็นเหมือนวันวาเลนไทน์ที่จะมาถึงเออ อุ้ยหัวใจยักษ์ใจสมองหัวใจแมวหัวใจปกติหัวใจนางฟ้ามีหัวใจ โอ้โหไป เราไปกันต่อนะครับ สังคู่พลันหนังคู่นางจาก เอ้าอ๋อ นี่เอง น้องมาจากอ๋อพี่หมู ไตรภาคสุวัฒนานะครับแชร์ของคุณ นิรานิอะไรนะ นิระวานคุระทองอ๋อเขาแชร์ จากไตรภาคสุวัฒนาเอ้ยจากไตรภาคสุวัฒนาเตรียมเลือกตัวละคร สุกในยี่สิบแผ่นกิฟต์ โอเค ตอนแรกนึกว่าเป็นสามมิติสิเอาซะเป็นรูปปั้นเลย ไตรภาคสุภวัฒนาอีกแล้วแคปชั่นสุกนี้มีอีกแล้ว นะครับหวนหวนย้อนนึกกลับไปหากเข้า หากเข้าเดือนกุมภาพันธ์เด็กนักเรียนคนไหน ที่เป็นที่รักของเพื่อนๆมีสติกเกอร์ ของสาวใช่ไหนกับใครอ่ะ ไตรภาคสุภวัฒนาเฮ้ย เป็นสามมิติเหมือนกันเนี่ยโอ้สามมิติสุดๆเลย ไตรภาคสุภวัฒนา อ๋อ อ๋อรอบโลกรายการโลก โลกไตรจากไตรภาคสุภวัฒนาอีกแล้ว ก็ลืมไปนี่ บริษัทนั้นมีตัวเรื่องลูกเล่นหลากหลายนำภาพ นำไปลงใน ว้าวสวยงามระดับศิลปินไทยเออศิลปินไทยก็ลายเส้น ไม่ได้แบบนี้ทุกคนนี่ เดือนไงโอ้มีแต่โพสซ้ำๆนะโอ้ หัวใจเหมือนหัวใจช้ำแล้วก็โอเค ฉันไม่ได้เป็นอะไรฉันโอเค นะ โอ้รูปภาพนี้นะครับก็ นะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งนะครับพัก ฟึบรีบเลื่อนไปอย่างรวดเร็วฮะอีกโพสต์หนึ่งนะครับ การการมันอาจจะติดเรื่องอนาจารได้ฮะเพราะรูปวาดแกค่อนข้างวัยรุ่นนะครับโอ้ไม่ไม่ไม่ โอ้ติดเหลืองแน่ ได้มีโอกาสแคปชั่นจากไตรภัคสุวัฒนานะครับได้มีโอกาสเป็นไปก่อนอ่ะยืนเดี่ยวยืนยืนยืนยูชัน ขอบคุณพี่ นะครับอ๋อ สอง ยี่สิบสองโอ้ยืนเดียวอ๋อ สวยงามแต่พักสุวัฒนาหัวฉลาก หัว หัวฉลากแล้วประกอบร่างและเทปสติกเกอร์จริงจังเรื่องกับเรื่องเล่นเล่นเสมอปลายปลายเดือนมานะอืม โอ้หนังสือนะครับ รู้แต่ว่าทดทดสอบตัวสีและปกสกรีนสีแดงและม่วง เข้มกระดาษทองพิเศษขอบคุณภาพถ่ายจากพี่จากพี่ จากพี่มีนพี่บุญแห้งครับนะ ครับตามไป ที่เพจเลยครับผม ไปกันต่ออันนั้นเสียงพ่อ อันนั้นเสียงพ่อนะครับแป๊บหนึ่ง เอ่อไม่แป๊บละ มาตรวจและรับงานพิมพ์ เออ มันค่อนข้างจะผู้ใหญ่ไปไหมครับพี่หมอ ไอ้งวงช้างนี่คืออะไร มาดูกันอีกรอบครบรอบปีพอดีจ้า นะครับ นะครับ ยักษ์ชนยักษ์ยักษ์คู ยักษ์คู ยักษ์คูยักษ์มือเพชรโอ้ยักษ์ชนยักษ์ อ่า จากไทยมักซูนะที่ใส่ใส่ iPad ของจุกจิกหรือบังแดด ก็ได้ตามไปกันที่เพจเลยครับผม อีกเลียว อย่าเพิ่งล้มตายความสิ้นหวังลุกขึ้นมาโดยภาพประกอบโดยเกาเอง เองฝากนำยืนเดี่ยวด้วย ด้วยปีนี้ มามา แน่แน่ไม่จ๋า ยืนเดี่ยวตัวเดียว โลโก้ของยืนเดี่ยว อ๋อเป็นไมโครโฟนยืนเดี่ยว เพิ่มอีกสองใจค่อยๆวาดวันละสองใบปลายปลายเดือนมานะ น่าจะส่งกันก่อนแล้วก่อนท่านธนาคาร ไตรภัคสุภวัฒนาได้อัปเดตรูปโปรไฟล์ของเขา โอเค ไปดูโพสต์นะครับอีกโพสต์นะครับ ที่ดูเหมือนจะไม่ยาวเกินไปดีกว่านะครับอ่า สำหรับคลิปนี้นะครับขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ มีข้อผิดพลาดในคลิปก็ขอประทานภัย และเป็นกำลังใจ ให้ ผมด้วยนะครับและ โปรดติดตามโปรด subscribe และ กดถูกใจ ช่องนะครับ แต่ <laughs> ครับ ผมขอบอกพี่หมูเลยว่าผมขออนุญาตทำคลิปนะครับ เพื่อ ทำเพื่อ ความบันเทิงนะครับ ทำเพื่อความบันเทิงก็จะไปดู Facebook อะก็จะมีคนทำเรื่องแบบนี้ครับประมาณก็จะมีพี่ปื้มเวียโซนะครับ กับ ก็มีอย่างโซเชียลสนุกจังโว้ยนะครับแต่ผมจะเป็นแนวแบบ ต้องลอง Facebook หน่อยนะ แบบ ที่ไหนก็ได้ที่ไหนก็ได้นะแต่ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับที่รู้บาย อืมยัง